จังหวัดร้อยเอ็ด จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นแผนพัฒนาจังหวัด 5 ปี มุ่งขับเคลื่อนร้อยเอ็ดเมืองแห่งความสุข วันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นต่อแผนพัฒนาจังหวัดร้อยเอ็ด 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ฉบับทบทวนปี 2570 และแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2570 โดยมีนายกฤษ อัคศรีวร หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม การประชุมจัดขึ้นภายใต้หลักเกณฑ์ของพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยการบริหารงานเชิงพื้นที่แบบบูรณาการ พุทธศักราช 2565 ซึ่งกำหนดให้มีการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัดอย่างครอบคลุม โดยต้องสะท้อนความต้องการของประชาชน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บท และนโยบายรัฐบาล สำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด จึงจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคประชาสังคม และภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมเสนอแนะต่อร่างแผนพัฒนาจังหวัดใน 5 ประเด็นสำคัญ และร่างแผนปฏิบัติราชการประจำปี 2570 เพื่อให้แผนพัฒนาจังหวัดมีความสมบูรณ์ พร้อมนำเสนอต่อคณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ พิจารณาเห็นชอบ ซึ่งแผนดังกล่าวมีเป้าหมายการพัฒนาภายใต้วิสัยทัศน์ ร้อยเอ็ด เมืองเศรษฐกิจ การเกษตรมูลค่าสูง ท่องเที่ยวสร้างสรรค์ วัฒนธรรมสร้างมูลค่า สังคมพัฒนาอย่างยั่งยืน พร้อมขับเคลื่อนจังหวัดสู่การเป็นร้อยเอ็ดเมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริง